เจอกี่ทีก็สวยเป๊ะไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆ สำหรับนางเอกสาวใหม่ ดาวิกา นางเอกระดับตัวท็อปของวงการบันเทิงไทย วันก่อน เจ้าตัวก็เพิ่งจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคเป็นสไตล์สวยใสแบบธรรมชาติ โดยคราวนี้ เจ้าตัวได้สวมเสื้อยืดสีขาวเอวลอย โชว์เอวคอด แมทกับกระโปรงยาวลายดอกไม้ รับกับบรรยากาศธรรมชาติท่ามกลางทุ่งนา พร้อมแจกรอยยิ้มสดใสจนแฟนๆใจละลาย ล่าสุด ใหม่ ดาวิกาได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดหรูหราลงในอินสตาแกรมส่วนตัว แต่ที่สะดุดตาที่สุด เห็นจะเป็นท่าโพสของเจ้าตัวนี่แหละค่ะ ที่มีการบิดเอวเอส อวดกล้ามหน้าท้องเซ็กซี่เบาๆ แถมใหม่ยังมีการเขียนแคปชั่นแซวตัวเองด้วยว่า รีบๆถ่ายค่ะ ท่านี้ปวดหลังค่ะ ขณะที่แฟนๆเข้ามาชมไม่ขาดปากว่า สาวใหม่นั้นสวยมาก มีแอบถามขำๆว่า สาวใหม่เคยกินหมูกระทะบ้างไหม หรือเอาไส้ไปเก็บไว้ที่ไหน เพราะเอวบางร่างเล็กมาก จนหลายคนแอบอิจฉา ชาไข่มุกในมือนี่สั่นไปหมดแล้วสงสัยต้องงดแล้วจริงๆ